สวัสดีจ้า สวัสดียามกลางคืนเนาะจ้ะพี่น้อง ยามหัวค่ำนี่แหละจ้ะ ของวันที่ 6 มกราคม 65 จ้ะพี่น้อง เป็นคลิปแรกของปีนะจ้ะ มื้อนี้ก็ว่าสิพาพี่พาน้องไปจับจิ้งหรีดกันจ้ะ เพราะว่าชีวิตเห็ดหดสวนเนาะจ้ะ ก็เห็นจิ้งหรีดหลาย ไปจ้า ไปลุ้นนำกันว่าสิมีได้พอป่นพอแกงบ่จ้ะพี่น้อง ก็ห่างหายการทำคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายมื้อเนาะจ้ะ ชีวิตเห็ดก็ขอโทษขออภัยจ้ะ เพราะว่าติดภารกิจหลักเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้า ไปลุ้นนำกันว่าสิมีจิ้งหรีดให้จับหลายปานใดจ้ะ ไปกันเลยจ้ะพี่น้อง จ้า มื้อนี้ก็ชีวิตเห็ดก็สิพาพี่พาน้องมาเลาะหาจิ้งหรีดเบิ่งเนาะจ้ะ เพราะว่ามันอากาศร้อนเนาะจ้ะ ก็ห่างหายไปดนเนาะจ้ะพี่น้อง ก็บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ นี่ก็เลยลองมาทำคลิปวิถีชาวบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง พาพี่น้องมาหาจับจิ้งหรีดจ้ะ จ้า ชีวิตเห็ดหดสวนเนาะจ้ะ ก็เอาน้ำหดเพิ่น มันก็เลยขึ้นมาจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เอาหดใต้หญ้า นี่จ้ะ พออีกแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ อีกตัวหนึ่ง แถวบ้านก็บ่มีบักหอย บ่มีแมงตับเต่าคือเขาเจ้าเนาะจ้ะ ถามมาลุ้นเบิ่งว่าชีวิตเห็ดสิเฮ็ดคลิปอิหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งไปเรื่อยๆจ้ะ พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง สองตัว นี่จ้ะ นี่จ้ะ จะหดสวนแล้วเนาะจ้ะ น้ำท่วมเพิ่นก็เลยขึ้นมาให้เห็นจ้ะ นี่จ้า ตัวนึง ตัวนางเพิ่นจ้ะนี่พี่น้อง เอ้า จ้ะ ตัวนึง ตัวนางคือเก่าจ้ะ เอ้า จ้า นี่จ้ะ เพิ่งได้ส่ำนี้จ้ะ ลุ้นกันอีกจ้า ตัวนึงจ้ะ นี่จ้ะ ตัวหนึ่ง ใส่กระสอบ นี่จ้ะ ตัวนาง จ้า พ้ออีกแล้วจ้ะ สองตัวอยู่นี่ นี่จ้ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง ตัวนี้เปิดใต้กองเฟืองนะจ๊ะ นี่ที่โตงามเลยจ้า แม่เพิ่น นี่จ้ะ เอ้า เต้นเร็วแฮงเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ อีกตัวหนึ่ง พี่น้อง แม่นนี่ล่ะ นี่จ้ะ พี่น้องไปแล้ว จับยากแน่เลยจ้ะ ตัวนี้ตัวนางจ้ะ งามๆ พี่น้อง จ้ะ อีกตัวหนึ่ง จ้ะ จ้ะ ตัวหนึ่ง จ้ะ มาเคลียร์หากองเฟืองกองฟางสิเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นำกองสิ นี่จ้ะ เห็นไหมพี่น้อง ตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่งจ้ะนี่ นี่จ้ะ ตัวหนึ่ง นี่เป็นจีน่ายจ้ะ จ้ะ มีฮอดเขียดจ้ะพี่น้อง เอาไปแกง เขียดน้อย จ้ะ เคลียร์เบิ่งอีก สิมีอีกจักโต อยู่แปลงผักเลยจ้ะพี่น้อง แปลงผักหม่องชีวิตเห็ดปลูกเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง ออกมาแล้วตัวหนึ่ง นี่จ้ะ จ้ะ อีกตัวหนึ่ง ได้พอป่นพอแกงบ่เนาะจ้ะพี่น้อง ลุ้นนำกันในเด้อจ้าเด้อ จ้ะ ลุ้นอีกกองหนึ่ง อีกตัวหนึ่งจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวสิเคลียร์กองนี่ หาลุ้นนำกันเด้อจ้าเด้อ ตัวเดียวจ้ะพี่น้อง จ้ะ เขียดน้อยเฮาก็เอาไปป่นจ้ะพี่น้อง โอ้ ไปป่นว่าซั่น <laughs> พอบิดเอาไปแกงใส่จิ้งหรีดจ้ะ ข้าว่าที่ป่นจิ้งหรีดหลายก็เว้าไปนำเลยจ้ะ จ้า เขียดน้อย จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เป็นกองฟาง กองเฟือง เศษฟางนี่จ้ะ ที่ชีวิตเห็ดเอามาปลูกผักเนาะจ้ะ เพิ่นก็แอบกระซ่อนอยู่นี่ นี่อีกจ้ะตัวหนึ่ง ได้ขึ้นมาแน่เลยจ้า ได้พอป่นละจ้ะ จ้า ตัวหนึ่ง อ้าว พี่น้อง ตัวกำลังงามเลยจ้ะ ตัวเป็นสาว นี่จ้ะ สองตัว นี่จ้ะ เขียดน้อย อีกตัวหนึ่งจ้ะ ในแปลงผักเลย จ้า ถ้าลุ้นนำกันอีกจ้ะ นี่จ้ะ อ้าว พี่น้องยนแล้ว อ่ะจ้ะ เอาเขียดน้อยต่อกันเลย ยังอีกจ้ะ นี่เพิ่นแอบอยู่จ้ะ ทางพี้อีกจ้ะพี่น้อง ตัวอ้วนๆ นี่จ้ะ ตัวนางอีกตัวหนึ่ง อีกจ้ะพี่น้อง
คือบ่เอาปุ๋ยใส่
จ้ะ เขียดน้อย จ้า หนึ่งตัว นี่จ้ะพี่น้อง ตัวแม่มันเนี่ยจ้ะ ลักษณะแบบนี้ นี่จ้ะ พี่น้องเห็นนำบ่ มีป่าหนาม จ้า ตัวหนึ่ง จ้ะ เขียดน้อย ถ้าหน้าฮ้อนคักๆ สิหลายกว่านี้เด้อจ้ะพี่น้อง จักจิ้งหรีดจักเขียดเนาะจ้ะ ถ้าชมนำกันอีกเด้อจ้ะเด้อ ไปเรื่อยๆ แหละ คันหน้าฮ้อนแฮงคักจ้ะ จิ้งหรีดดำ นี่จ้ะ ตัวหนึ่ง นี่จ้ะ เอามากินน้ำค้างแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง อยู่นำก้อนขี้ไถ นี่จ้ะ ตัวเถิกเพิ่นอยู่นี่ จ้า นี่จ้ะ อีกตัวหนึ่ง จ้า เอาไปหมกหรือไปแกงกะแซ่บจ้ะ เขียดน้อยพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง อยู่ป่าพริกเจ้าของเลยจ้ะนี่ ต้นพริกกำลังแตกงามเลยจ้ะ จ้า พริกกำลังงามเลยจ้ะ จ้า จิ้งหรีด อ๋อ พี่น้อง จ้ะ บางโตก็จับบ่ทันเลยจ้ะพี่น้อง มันเร็วแฮงจ้ะ เขียดกองเนี่ย จ้ะพี่น้องตัวหนึ่ง จับยากคักจ้ะ เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง มันอยู่เทิงผัก เอาบ่ได้นะจ้ะ เดี๋ยวผักหัก จ้ะพี่น้อง จ้า ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งจ้ะ จ้า ก็สิพาพี่พาน้องมาสรุปคลิปกันจ้ะพี่น้อง ก็จิ้งหรีดที่เฮาได้จ้ะ ก็ได้พอแกงพอป่นละจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไต่นำสวนที่ปลูกผักเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอากาศบ่ทันร้อนแฮงจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า ชีวิตเห็ดกะห่างหายมาหลายมื้อเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ได้ทำคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ คายากติดงาน พาแฟนไปซื้ออะไหล่แหน่เนาะจ้ะ ก็เลยบ่ได้ลงท่งลงถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ แต่ว่าทางบ้านชีวิตเห็ดก็บ่มีบักหอยเนาะจ้ะ สิสรรหาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งถิ่มเพิ่งปะกันเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวอีกบ่ดนก็ถึงหน้าเห็ดคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง จ้า สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละจ้ะพี่น้อง สำหรับการไต่จิ้งหรีดค่ำคืนนี้จ้ะ สวัสดีจ้า